ว่าแบบขันถึงเป้าหมายอันนี้เขาสิเฮ็ดอีหยังให้เขาใช่ไหม
บอก
เออเอา เดี๋ยวนะครับทุกคนผมตั้งเป้าหมาย นี่ผมคนนี้อันนี้มันตั้งแพงจังหน่อยบาทเดียวบ่เอา ชุดซูชิชุดซูชิ กินเป็นป่ะซูชิ
กินเป็น
กินเป็นนะโอเค
10
ฮะหน่อยแท้
50ชุด
บ่แล้วเอา200สุดเลย
200ชุดบอก
เออเพราะว่า
ไม่เล่นเนาะ
ฮะ
ไม่เล่นเนาะ
เพราะว่ามันเขาจีซอยกันเขาจีเอาแต่โอ้ยเดี๋ยว
บ่
เราสิเฮ็ดอีหยัง คันมัน200สุดแล้วเนี่ย เฮา จะเลียหน้าพี่วิทย์นะ <laughs> ไม่ได้เหรอ เลียล้างลิ้นก่อนจะไปกินซูชิ หอมนี่หอมแก้ม
เออ
เออเบาๆแล้วเขาจะอยากให้เราหอมแก้มกันเหรอ
เราจะมีไข่ปลาแซลมอน
แซลมอน
เหรอ
ใช่
อ๋อ
อย่าลามกมากนะมันเดี๋ยวบินนะ เอาอะไรดีอ่ะคิดไม่ออกเลยอ่ะ ถามคุณผู้ชมก่อน สวัสดี800กว่าท่านนะฮะเป้าหมายแต่งหญิง แต่งหญิงยังไงอ่ะ
แต่งหญิงเหรอ เดี๋ยวไปหาชุดก่อน
<laughs> เอาชุดมาวางไว้ก่อนเหรอ
เอาชุดมาวางไว้ก่อน
ขอชุดผู้หญิงที่ใส่ได้หน่อยที่ พี่นก เดี๋ยว เฮ้ยคิดถึงจังเลย เดี๋ยวรอก่อนนะครับ มีปะ พี่ไอซ์ พี่ไอซ์มีชุดผู้หญิงผมใส่ได้ไหม เออ <laughs> โอเค โอเคเลย จัดไป ใส่ชุดนี้ ใส่ชุดข้างหลังนี้ ข้างหลัง
นางมาถอดเสื้อให้อ้ายนะ
บอละไอ้ที่ใส่ให้หยังเดี๋ยวผมที่ใส่เอง
เออนี่แหละ
เอ้า ยังบ่ได้มาอยู่เดี๋ยวทาของขวัญก่อนเป้า
เอ้ย นี่ อันนี้อ่ะ
เดี๋ยวยังมาแล้วเออ นี่
เออ ต้องให้ได้สัก30,000นะวันนี้
ฮะ
30,000
30,000เลยเหรอเยอะไป
สาม
อ่ะเอาแล้วครับ <laughs> เอาแล้วฮะทุกคน300สุดๆ
300ชุดซูชิ
ภายในเวลา จะม่วงแล้วเนี่ย
ตอนนี้5 โมงครึ่ง5 17 17
17 17เหรอ เพราะว่าผมต้องไปถ่ายละครนะถ้าได้ผมใส่ถ้าไม่ได้ไม่ใส่นะ
17 17เอา17 17 3 35อีก20 นาที
20 นาที
20 นาที
ล่าสุดเป็นพ่อค้าละ ดอกกุหลาบไม่นับนะครับ ตังหลายโพดเอาหลายไปเหรอเยอะไปเหรอ เยอะไปเหรอ
ดอกนึงนี่ได้จะบาท บาทนึงบอก ดอกละบาท
เอาเดี๋ยวเปลี่ยนรถก่อนรถเหลือ บอหลาย ดอกกุหลาบมันถึงสุดแล้วอ่ะ โอเคเรียบร้อย
ซูชิกี่ชุด
อ่ะ200สุด
200 ชุด
คันได้ก็ใส่คันบ่ได้ก็บ่ใส่นะครับพี่น้อง โอเคแต่งหญิงนะเรียบร้อย เก็บเงินซื้อของขวัญแป๊บมาแล้ว ชุดซูซิมาจากพี่น้ำพึ่งแล้วนะฮะ
13 14 15 16 17
พี่มุกไปไหนพี่มุกถ่ายอยู่ครับเขาเฟรมเลยนะบอกให้เขาเฟรมบอก
25แล้ว
เอามาแล้วครับ
ว้าว
ปาเอาแล้วเด้อบ้านนี้เด้อมา
มา
ดีไซน์อีหลีได้นี่เบิ้งส่งนี่
สี่
น้อยไปได้นี่เบิ้งส่ง
สี่
ขอบคุณ40จากคุณจูน พี่อยู่ถ่ายละครอะไรคะไฟน้ำค้างครับ หาวิกมาใส่ด้วย ได้ใส่แน่มีเวลาจำกัดนะมีเวลาจำกัดนะ
โอ้ยมีหมามาตัวหนึ่งด้วย
ขอบคุณน้องชิบะ ไม่ หมดเวลากี่โมงเวลากี่โมง
17:35
17:35
อันนี้ 17:19 แล้ว
ไม่น่ารอดแล้วแหละ
อีก 15 นาที
<laughs> ไม่น่ารอดแล้วแหละ สวัสดี999นี่ชุดเดี๋ยวให้ดูกันนะฮะใส่ชุดที่อยู่ด้านหลังนี่เลย
เออ
ไอปีคุณพ่อหล่อมากฝากด้วยนะครับคืนนี้ฮักหลายไมเดดี้ สองทุ่มครึ่ง นะฮะ ขอบคุณปัทมา ใกล้เรียงเนี่ยครึ่งทางแล้ว137แล้วเท่า
ใส่เบิ้งเด้อมันเบิ้งมองไหน
นี่ 139
โอ้139แล้ววะ
โอ้นำหนึ่งคือคุณ อักษระ
พังจูน
พังจุนพี่น้ำพึ่งคุณปัทมา เอาละฮะ ใกล้แล้วนะครับครึ่งทางแล้วฮักหลายมีกี่ตอนคะ ยังไม่ทราบเหมือนกันครับ
ให้เบน
ทุกอย่างทุกอย่าง
นั่นที่เธอต้องการ
โอ้โห 80% แล้ว 80% แล้ว เรียบร้อยมนารอดเลย มีเวลาเหลืออยู่ใกล้หมดเวลายัง คุณพ่อยัง
ไป 15 นาที
15 นาที พี่พาย ไปไหนคะพี่พายไม่ได้เล่นเรื่องนี้ครับผมถ่ายไฟน้ำค้าง100พี่ปีพี่ติ้งผมจะได้ใส่ชุดนี้
ของแม่
นั่นแหละ
เธอใส่ไปทำไมก่อน
ได้แล้วเนี่ย
200 ชุดแล
มันน้อยไปไหมว่า200
้ว
นี่อะไร
ชุดเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ฮะ
อ๋อเขาเธอ
ผมตั้งเป้าหมาย
อ่ะจริงปะเนี่ย
ขอบคุณพี่น้ำพึ่งคุณปัทมาสำเร็จเรียบร้อย
ใส่เหรอ
คุณปัทมา หนึ่ง โอ้โหปัทมาอันดับหนึ่ง
พี่ นกมาแต่งหญิงให้ยูโรหน่อยแล้ว
พี่นกมาแต่ง
ดูลิดูใจ
เรียบร้อยครับ ขอขอบคุณทุกท่านเลยนะฮะคุณปัทมาคุณ อักษราพักจุน
อืม
พี่น้ำพึ่ง นี่นาน่า1616 นี่โอ้เพียบเลยอ่ะ
ให้พ่อแต่งด้วยสิ
ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่สนับสนุนเรา ขอลากันด้วยครับสวัสดีครับ ไม่ได้เราตั้งเป้าหมายแล้ว
แล้วอย่างนี้มันได้อันนี้ปิดยัง
ได้ไม่ได้พูดแล้วต้องทำ
ยูริ ปิดยัง
ยังไม่ปิด
มาช่วย
ไม่หนูถอดอันนี้ก่อนไอ
ฮะ
แต่ผักต่อไปมีหนูแล้วนะ
หนูใส่ทับไปเลย
ยูริผักต่อไปมีหนูแล้วนะ
ใช่
อ่ะยูริใส่
ไม่มันต้องเอาไอ้นี่ออก
มัน
ทำอะไร
Live TikTok เอ้ามันใส่ไงวะ
นี่
อันนี้ออกไป
ไม่มันต้อง
เอาออกทำไมอ่ะ
เอาเสื้อออกนิดนึง
มัน ไม่แต่ว่าต่อไปมีหนูแล้วนะ
ใช่ก็ใส่ทับไง
แต่หนูรีบ อ่ะรีบใส่รีบออกเดี๋ยวเขาเรียกแล้ว เอาดู
แล้วทำไมถึงต้องใส่อ่ะ
เอาก็เขาส่งของขวัญมาให้ครบตามเป้าหมายไง
มันบอกแล้วว่ามันจะแต่งหญิง
อืม
จะถอดทำไมอ่ะไม่ถอด
ไง ไม่ถอดใช่ไหมเอา
มันยืดได้ไหมเนี่ย
มันได้แต่ว่า
โอ้มันซิปมันได้อีกตั้งเยอะนึกว่ามันสุดแล้ว นี่
ชุดแม่ทันปะ
เอาอย่าออกไปร้าย
จริงๆต้องไม่มีเสื้อตัวนี้แล้วเธอจะใส่แล้วสวยยูริ ยูริ นะ ถ้าเธอไม่มีเสื้อตัวนี้เธอจะใส่สวยเลยนะ เฮ้ยเออยูริ
หรือว่ามันเหมือน
เดี๋ยว ยัง
มันเป็นหญิงตรงไหนวะ
มัน <laughs> ไม่เหมือนจริงหรอ
ฉันอยากเอา
ทำไมมันไม่เหมือนผู้หญิงอ่ะ
ไม่เธอก็ไม่มีเสื้อตัวนี้
โอ้มันถอดไม่ได้
ได้อยู่
ไม่แค่200ซูชิแค่
นี่ไง
เฮ้ยแต่สวยอยู่ดูริอยู่ใจ
นี้ก็พอแล้ว เดี๋ยวเดินนะ
ยูริ
มาดู
ใส่ส้นสูง เธอลิตะกร้านางได้อยู่นะ
ผ่านไหมครับ อ้าว
อยู่ข้างล่างแต่เอาไปเลยใช่เปล่า พี่เป็นอยู่ข้างล่างค่ะเอาไปไหนเปล่า
อันนี้คือแค่200ก็จะได้ประมาณนี้นะจ๊ะ
ได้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 
200ซูชินะ
รับทราบครับไอ้
อ่ะมาพูดต่อมาคุยกันต่อ
มา
งงยูริดีใจ ยูริหนูถอดได้ไหมเพราะเดี๋ยวต่อไปเป็นหนูแล้วนะ
เขาเรียกหรือยัง
ก็เดี๋ยวเขาผู้กำกับขึ้นไปแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่เด้อพอได้อยู่เด้อ ขอควงหน่อย มุกคะ
เพื่อนสาวมุกมาดูเพื่อนสาวหน่อยแล้ว
ฮะ ชุดเราวันนี้
เนี่ยเขาเนี่ยประชันกันไปเลยนี่
ใครสวยกว่ากัน
อ่ะใครสวยกว่ากัน
นี่อ่ะ เฮ้ยผมเฮ้ยบอกผมยาวทัดหูหน่อยผมยาวทัดหูหน่อย
ยูริเขาเอาหนูแล้ว
เขาเรียกแล้วเหรอโอ้ยคุณผู้ชม
ตายตาย
กางเกงมันรู้สึกรู้สึก
ติดเดี๋ยวข้างนางอ่ะ
ถ่ายด้วย
ลำบากฉันมาถอดเสื้อให้อีก
ถอด กางเกงไม่ได้ใส่
ทำอะไรหนู
ไม่ได้
โอ้ยยูริอยู่ใจ ไป
ออกจาก
ก่อนเอาอยู่
ไม่เห็นไม่เห็น
กล้องไป
มันโป๊บ้าเมื่อกี้
ไม่โป๊ไม่โป๊
อ่ะไปไป
ฝากอันนี้ไปหน่อย
ได้จ้ะ อายุริหนูใส่เสื้อ
อ่ะแล้วมุกไม่มีแล้วเหรอ
ไม่มีสองฉากนั้นทานข้าวได้เลย
ไม่มีสามฉาก
อันนี้ผมเข้ากับใครอ่ะ
เข้ากับใครนะแม่พ่อ
ยังปิดไลฟ์เดี๋ยวนี้
ป้าป่าไหม
เอาป่าคุณพ่อ คุณพ่อมีแต่แก๊งเลยเนี่ยคิงคันทูตรง
โอ้โหเป็นไงอ่ะแต่งหญิงเข้าไป ยอดขึ้นเลย <laughs> ยอดคนด่าเนี่ย <laughs> ยังรอโอเคตามเป้าหมายของเราสำเร็จเอาเขาเอิ้นแล้วป่ะ
เออเหลือไปครับ
ป้าเช้า
เท้าทำงาน
แล้วสูตรอยู่ไหน
สูตรอยู่ทั้งเทิม
ไปเข้า สลับกับมุกดานะครับมุกดาลงมาแล้วเราขึ้น
เร็วเร็วเร็ว
เรียบร้อย เราเป็นไงเราพูดจริงทำจริง ขอบคุณ ทุกคนมากนะครับสำหรับเป้าหมายเมื่อกี้ หล่อแล้ว เมื่อคืนหนู ไม่ได้ดูเพราะหลับล้วนๆโอ้ยเดี๋ยวคืนนี้ฝากดูด้วยนะ ฮักหลาย My Lady สองทุ่มครึ่งทางช่อง 7นะครับ พี่ยูโรอายุเท่าไหร่ผม26 27ครับ นะวิวแบบ เลิศปะ เลิศปะ มีแต่ตึกไม่มีวิวเลย รอดูไอ้ปีจ้าโอ้โอเคเลย คืนนี้มาไลฟ์อีกนะ ทั้งหมดกี่ EP อันนี้ไม่ทราบเลยฮะ ถ้าคนดูเยอะก็ได้เพิ่มตอนนะช่วยกันดูนะเพื่อให้ผมได้ไปต่อนะ แล้วมีคีย์การ์ดหรือเปล่าไม่บอก
มันต้องใส่
เขาบอกว่ามีกี่ตอนคะถ้าคนดูเยอะเนี่ยเราก็จะได้เพิ่มเยอะๆไงช่วยกันดูด้วย
ใช่ใช่ใช่
นะ 2,400 เลยใส่แต่งหญิงไหม มือต่อไปนี่ที่แต่งหญิงเบิดมือเลยคนจึงจะเบิ่งหลาย
แต่ง
2,400 คนหมดนะ
ใส่มินิสเกิร์ตด้วย
คืออะไรอ่ะ
กระโปรงสั้น เกือบเห็นไข่
โอ้ขึ้นลิฟต์นะครับไม่รู้ว่าอุ้ยขอบคุณพี่น้ำพึ่งนะครับสำหรับโปรยเงินมา คืนนี้มาไลฟ์ด้วยนะจ๊ะฝากบอกนางเอกในปีเอาสัก20 ตอน ช่วยกันแชร์นะช่วยกันแชร์ฝากด้วยทุกๆคนเลยแบบ ช่วยเปิดทีวีดูกันด้วยนะฮะดูสด ดูจนจบค่ะ
สั้นไหนวะ
ชั้น19นี่ละ โอเคฮะ
แม่นมาบ่ถึกทาง
อ่ะ นี่เรามาถึงที่ถ่ายทำแล้ว พี่บอส
เย้
เต้นเต้นเต้น ไฮบอยไฮบอย เต้นเล็กบอก
อะไรวะอ๋อกูเพิ่งตื่นงง
อ๋อโอเคเข้ามาร์กเลยดีกว่าครับสวัสดีครับทุกคน
แต่ยืนมาหน่อย
พัดไม่รู้
วันนี้ผม
ไม่มีพูด
ผมไม่มีพูดเหรอ
ใช่ไม่มีพูด
โอเค อันนี้พี่อะตอมอุ้ย โป๊ะ มันมีปาก อ๋อปากทะลุ โป๊ะ อันนี้ผู้ช่วยอันดับหนึ่งผู้ช่วยอันดับสาม
ผู้ช่วยอันดับสาม
โอเคครับ
ถอดสูตรไปข้างล่าง
เอ้า ก็บอกว่าถามแล้วว่างหันนี่ว่าสูตรอยู่ใส ขอ ผมยืนตรงไหนครับ แม่ทุกคนผมหล่อไหม โอ้ทำไมหน้ามันมันวะ ให้ไปดูบรรยากาศกองถ่ายนะครับไฟน้ำค้าง บาร์เทนเดอร์บาร์เทนเดอร์อะไรล่ะ โอ้โหผู้บริหาร นะครับผมว่าเป็นบาร์เทนเดอร์รู้เลย